สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทับทิมนะคะ จะมารีวิวกับการทำสีผมที่ร้าน rapirabi สาขาสยามนะคะ ซึ่งร้านนี้จะตั้งอยู่ในซอยสยามสแควร์ซอยหนึ่งนะคะ เป็นซอยเดียวกับสกาล่านั่นเองนะคะสกาล่าจะอยู่ทางขวามือนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ แล้วก็ส่วนร้านนี้ตั้งอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ของซอยเดินเข้าไปไม่ลึกเลยค่ะ อยู่ซอยสยามสแควร์ซอยหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะตึกสีเขียวมิ้นท์ ตึกนั้นแหละค่ะจะเป็นห้องของ ราพิราบิสาขาสยามนะคะ และแล้วเราก็ถึงหน้าร้านแล้วค่ะ rapirabi สยามนะคะ เป็นร้านทำผมสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ แล้วเราก็มาในส่วนของการล้างผมเลยนะคะ ซึ่งพี่เขานะคะจะพาเราไปล้างผมก่อนนะคะ เพื่อทำการลงสีนะคะ เป็นการล้างน้ำสามารถเลือกน้ำได้เป็นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็นนะคะ
เคย นานมากแล้ว ใช่
ซึ่งทางเราสะดวกเป็นน้ำเย็นค่ะ เพราะว่าอากาศข้างนอกร้อนนะคะ
ทำทำ
แล้วก็เราข้ามขั้นตอนของการ
พักนานแล้วค่ะหลายปีแล้ว
consult มาแล้ว การเลือกสีมาแล้วนะคะ
ได้
ซึ่งเราก็จะมีการจะมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อเป็นการเก็บ point นะคะ แล้วก็การโอนเงินนี้สามารถจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าโอนผ่านแบบ mobile banking ได้ แล้วนี่ค่ะ เรามาถึงขั้นตอนของการลงสีแล้วนะคะ ช่างผู้ชายคนนี้จะเป็นช่างญี่ปุ่นนะคะ ส่วนพี่ช่างผู้หญิงจะเป็นพี่คนไทยนะคะ ซึ่งน่ารักมาก พี่เขาใส่ใจดูแลประทับใจมาก ก็คือเรารู้สึกร้อนในตอนที่มาครั้งแรก แล้วเขาก็เสิร์ฟน้ำให้เราได้ดื่มนะครับ เพื่อเป็นการแบบ ให้เย็นขึ้น แล้วนี่ค่ะ เป็นการพักสีไว้ ทั้งซึ่งเขาลงสีส่วนกลางและส่วนปลายเสร็จแล้ว ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดนาทีนะคะ
ทิ้งไว้สิบสองนาทีนะคะ
ซึ่งเขาเพิ่มแอร์ให้ดิฉันด้วยค่ะ ตอนแรกดิฉันมารู้สึกร้อนนะคะ เดินลง บี ที เอส มาแล้วนี่ค่ะ มาต่อด้วยการลงโคนผมนะคะ เพราะว่าลงกลางกับปลายไปแล้วทิ้งไว้เจ็ดนาที แล้วมาต่อกันที่การลงโคนผมค่ะ เพราะโคนผมเป็นการทำสีที่ติดง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็แบบทำผมไปรู้สึกเย็นตลอดเลยค่ะบนหัว ก็คือไม่ได้รู้สึกแสบหรือว่ารู้สึกแพ้ แต่ว่ากลิ่นแบบ กลิ่นของน้ำยาย้อมผมก็จะแรงนิดนึง แต่ก็รับได้ แล้วนี่ค่ะเป็นการเก็บรายละเอียดของช่างญี่ปุ่นนะคะ โดยการทำให้สีสม่ำเสมอ แล้วก็นี่ค่ะ เราข้ามช็อตจากการสระผมใช้ทรีทเมนต์นวดผมมาเรียบร้อยแล้วมาสู่การเป่าผมค่ะ เป่าผมโดยพี่ช่างสองคนนะคะ โดยพี่ผู้หญิงสองคน แล้วก็นี่ค่ะ ไดร์ผมแล้วค่ะ เข้ามาสู่ช็อตของการไดร์ผม ซึ่งหลังจากการทำแล้วผมยังแบบคงแบบนุ่มสลวยสวยพริ้วค่ะ ผมดูมี volume ดูผมไม่เสีย ทำจะสีออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ต่อมานะคะ เป็นการแบ่งช่อ แล้วจะมีการม้วนลอนไฟฟ้านะคะ โดยพี่ผู้หญิงคนนี้ค่ะ ซึ่งพี่เขาค่อยๆแบ่งช่อทีละช่อนะคะ ในการม้วนผม ซึ่งทำดีมากดิฉันประทับใจมากนะคะทำให้ผมดิฉันออกมาเป็นลอนสวยมาก นี่ค่ะ ทำอย่างพิถีพิถันอย่างตั้งใจนะคะ โดยสิริรวมแล้วนะคะ ค่าทำสีผมจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเรา ใช้ช่างในการเซ็ตผมไดร์ผมอย่างนี้นะคะ ต้องเพิ่มอีก สามร้อย บาทเป็นทั้งหมดรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อย บาทถ้วนค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะไดร์ผมเป่าผมเองหรือว่าใช้พี่ช่างนะคะ แล้วนี่ค่ะคือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่คือผลงานที่ได้ค่ะ เป็นลอนสีสว่างขึ้นนะคะทำให้หน้าเราสว่างขึ้น และเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ค่ะคือทรงผมที่ได้และสีผมที่ได้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะเป็นวอลลุ่มแบบนี้ค่ะ และขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ